มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บุญถาวรเล่านิทานตอน5 ดาราสาวถูกมัดติดเสา ออกมาเคลื่อนไหวเล่านิทานอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนายบุญถาวร ปัญญาสิทธิ์ ที่ปรึกษาของสสเต้มงคลกิจ โดยล่าสุดนะคะได้เล่านิทานเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ตอนที่ 5 เหตุการณ์ดาราสาวถูกจับมัด ผู้ลงมือเครียดหาทางออกว่าจะปกปิดอย่างไรดี พร้อมเผยคำใบ้นายใหญ่อยู่เบื้องหลังอีกทีว่าเป็นชายสูงวัยคนหน้าเหลี่ยม นิทานตอน 5 ดาราสาวผูกติดมัดกับเสา ผมมีนิทานเรื่องฆาตกรรมอำพรางจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเรื่องหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของคนบางคนอยู่ณประเทศแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองและก็เจ้าหน้าที่รัฐ นิทานตอนที่ 5 ผู้เล่านิทานขอเล่า ซึ่งเป็นเรื่องแต่งขึ้นเป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้หญิง ที่มีเพื่อนสนิทเพื่อไม่ให้ตนเองต้องถูกทำร้าย เท่านั้นมิได้เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใด เมื่อความจริงใจของนักแสดงสาวที่มีต่อเพื่อนสาวคนสนิทถูกทำลายลง ด้วยความโลภและนำมาซึ่งความเจ็บปวดแสนสาหัส ที่ทำให้ตนเองตกอยู่ในชะตากรรมอันแสนโหดร้าย ด้วยความเสียใจและความแค้นใจ นักแสดงสาวผู้น่าสงสาร ก็เกิดขึ้นและมีความคิดในขณะนั้น โดยคิดได้เพียงแค่ว่าทำอย่างไรตัวเองจึงจะรอดพ้นจากอันตรายที่เกิดขึ้น และมีหนทางวิธีการใดที่ให้คนอื่นมาช่วยเหลือตนเอง ดังนั้นตลอดเวลาที่อยู่ในห้อง ก็ส่งเสียงเรียกร้องบอกว่าไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่ ช่วยด้วย ซึ่งเป็นคำพูดซึ่งอยู่ตลอดเวลาที่ถูกขังเอาไว้ในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง เผอิญในวันเกิดเหตุณโรงแรมแห่งนั้น แม้จะเป็นโรงแรมขนาดเล็กๆ แต่ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยว และกลุ่มนักธุรกิจต่างชาติ และอดีตข้าราชการคนหนึ่งของประเทศไทยนั้น ได้เข้ามาใช้บริการ และเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางขณะ และได้ยินเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือของหญิงสาว ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตข้าราชการ จึงเดินเข้าไปสอบถามกลุ่มชายฉกรรจ์และเสี่ยคนดัง ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาท หรือมีเหตุผิดปกติหรือไม่อย่างไร เสี่ยคนดังบอกว่าไม่มีอะไร พอดีภรรยาเจ้านายเมาแล้วก็เอะอะโวยวาย ผมกำลังจะพากลับไปบ้านพักเจ้านายครับ เสี่ยคนดังโมโหอย่างสุดขีดและควบคุมอารมณ์โกรธไว้ไม่ได้ จึงเข้าไปทำร้ายนักแสดงสาวอีกครั้ง ประกอบกับคำสั่งของชายสูงวัย บอกให้จัดการให้เรียบร้อยภายในค่ำคืนนี้ จึงสั่งให้ทีมงานจัดการกับนักแสดงสาวด้วยวิธีอันโหดร้าย อีกฟากของคนบนเรือเครียดอย่างหนัก ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเพื่อนสาวคนสนิทก็ดังขึ้น พอรับสายเสี่ยคนดังก็พูดว่าเรื่องนี้ชักจะไปกันใหญ่แล้ว ไม่ต้องติดต่อไปหาแม่เพื่อนของเธอหรอกนะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว และมีคนเห็นเหตุการณ์อีกด้วย ตอนนี้กำลังเอาเพื่อนเธอ ออกไปจากโรงแรมแล้วก็หาวิธีจัดการเพื่อนตัวร้ายของเธอ และจัดการยังไงก็จะแจ้งให้ทราบ ค่ำคืนอันแสนโหดร้าย และเวลาเดินไปอย่างรวดเร็ว และประกอบกับความหวาดระแวงในความผิดที่เกิดขึ้น และเกรงว่าตัวเองกับพวกจะมีความผิดร่วมกัน กับเสี่ยคนดังกล่าว และยิ่งทำให้เพื่อนคนสนิทกับเพื่อนเกิดความหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเสี่ยคนดังได้ออกคำสั่งให้ลูกน้องของตน ไปขับเอารถยนต์มาจอดที่บริเวณด้านหลังโรงแรมแห่งหนึ่ง และต้องรีบเคลื่อนย้ายตัวนักแสดงสาวไปยังสถานที่อื่นอย่างเร่งด่วน เพราะเกรงว่าจะมีคนรู้จักและเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ในความเงียบสงัดและความเกรงกลัวความผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว หรือคิดวางแผนมาก่อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันรวดเร็วเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทำให้เสี่ยคนดังครุ่นคิดว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ถึงจะไม่ไปถึงตัวเจ้านายชายสูงวัยคนหน้าเหลี่ยม หลังจากนั้นไม่นานก็มีโทรศัพท์เข้ามา เมื่อชายสูงวัยถามว่าจัดการเรียบร้อยหรือยัง เสี่ยคนดังบอกว่าเรียบร้อยครับนาย ท่านสบายใจได้ทุกอย่าง เป็นตามที่ท่านสั่งครับ เจ้านายก็วางสายโทรศัพท์ไป แต่ความกลัดกลุ้มกลับมาตกอยู่ที่เสี่ยคนดังว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดี ในเวลาที่เหลืออยู่อันน้อยนิดนี้จะวางแผนอย่างไรให้ตนและก็เพื่อนสนิทของนักแสดงสาว และทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องนี้พ้นผิดและโยนความผิดและก็ตาบาปให้กับนักแสดงสาวผู้น่าสงสาร เป็นคนผิดแล้วก็รับเคราะห์ไปเพียงลำพัง นิทานอีสปเรื่องนี้ นิทานชาดกหรือนิทานที่แต่งขึ้นนี้ จะเป็นความจริงหรือความเท็จก็ไม่มีใครรู้ พี่น้องประชาชนครับ นิทานเรื่องนี้ถ้าสมมุติฐานเป็นความจริงในชีวิตจริงของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกจับมัดแขนมัดขาแล้วก็พันธนาการด้วยผ้าผูกติดไว้กับเสาไม้ ในสภาพที่ไร้สติหรือว่าสลบ ไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้และอยู่ในระหว่างที่กลุ่มที่โหดเหี้ยมและทำแผนอันชั่วร้าย คิดดูโดยหารู้ไม่ว่าตนเองจะต้องเจอกับอะไรที่ไม่รู้ชะตากรรมอันแสนโหดร้ายนี้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเธอ นับต่อจากนี้ไปมันช่างเป็นเรื่องที่แสนโหดร้ายเหลือเกิน ปล.นิทานเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยังไม่จบ ยังมีอีกหลายตอนผมจะเล่าให้ฟังจนจบ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ